ไปแล้วสู่ตอนนี้ ยัง
ไหวเปล่า เฮ้ยทีซีมันมีรุ่นเกษียณกี่เกษียณวะเนี่ย มันแก่มันมีแก่กี่แก่วะแก่อาคมกับแก่โนปะเนี่ยไหวปะเนี่ย
เอ้ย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 หลงหลงหลง
หลงอะไรครับหลงอะไร
ไอ้
หลงอะไรหลงอะไรหลงอะไร
ไปดิ ไปดิ
หลงอะไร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 ไหวเปล่าสายตาสายตา
ว่า ไปดิ ใช่
สายตา
คุณนี่สูสีว่ะ
ตีในเกมเหนื่อยนอกเกมวะเฮียแปลกว่ะ เฮีย ผมไม่อยากผมไม่ชอบจ่ายสดนะผมชอบเช็คบิลเดี๋ยวผมจะเช็คบิลให้
ร้านจะมาเนี่ยนาทีเดียวเนี่ย
โอ้โหเช็ควิน
ฝั่งซ้ายนะผมมาฝั่งซ้ายนะ
อ่าได้ผมฝั่งขวาไอ้อย่าหมอบนะเว้ยมึงสู้ไปก่อนไพ่ยังไม่เปิดมึงสู้ไปก่อน
จัดให้
ไอ้โดมมึงไม่ต้องมองไพ่แล้วมึงกดออินป่ะน้อง ได้ชัวร์
เนี่ยรออยู่เนี่ยรออยู่เนี่ยจะไปงานร้านเนี่ยร้านม้าเนี่ย ไปแล้วหนึ่ง
เฮ้ย ไปไปแล้วเหรอ ฝั่งนู้นไปเอ้ยโอ้ยสู้ไปอย่าอย่ายกไพ่สู้ไปไพ่ดีไพ่ดี เอ
เชียร์เหมือ้นไก่ชนเลย
ยเฮียยกมือเลยเฮียตกใจหมด เออสู้ไปสู้ไปคนไหนไพ่ไม่ดีมาเดี๋ยวเป่าเดี๋ยวเป่าเปลี่ยนดอกให้
กูคิดว่ากูดูมวย
มันลงเยอะยังวะ
โอ้ยเฮ้ยเอ้ยโอ้ยใจชื้นใจชื้นอย่างนี้ใจชื้น
สวยดุมสว ย แต่มันยังไม่ได้ดูไพ่นะ
คู่เอ็ดในมือใช่ไหมมึงบอกให้ลุงมั่นใจที่คู่เอ็ดในมือใช่ไหม
คู่คิงคู่คิงพอ
คู่คิง
สี่หมื่นไม่มีไม่ได้กดตังค์มาเยอะ
โอ้ยฟัด ฟัดเรียบฟัดเรียบ โอ้ยดูฝั่งกูดิอยู่ครบฝั่งกูอยู่ครบเททุกหน้าตัก
กูยังไม่ได้ดูไพ่เลยเชื่ออยู่เหรอ
เออ
เอาดิ
จับทุกราคา
พวกหมูมีตังเล่นกันนี่หว่าเฮีย
เอ้ยถ้าไพ่ไม่ดีก็โอ้สู้อีก
ป้าป้าป้าไม่เข้าข้างลูกมั้งเหรอแบบเชียร์ฝั่งลูกอะไรอย่างเงี้ย
ป้าอยู่คนละฝั่งกับหนูลูก
ใจแน่วแน่มาก
สี่ อะไรวะเตะสักตัวไม่แหม่มก็อะไรวะ
สี่เจ็ด
เจ็ดสี่เจ็ดแหม่มปะ
ใช่โอ้ยฝัด
เอ้ยห้ามาห้ากับแปด
สเตตฝัด สเตตฝัด
ห้ากับแปดอย่าเคาะดิไพ่ดีต้องเกดิ
เอาอะไรไปเกลุง
โอ้โหห้าแปดเก้า สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าได้หมด โอ้ฝั่งกูแดกแล้วงานเนี้ย
มันไม่มีห้าดิ
โอ้คู่คิงไม่ได้ละไม่ได้แดกละ
เป็นไงเอ้ยมีคู่อ่ะคู่เก้าอ่ะ อุ้ยตองตองไม่อ่านเอ้ย
นี่ไงสเตต
โต๊ะสองสเตทแล้วลุง
เออ เอา
ที่จุกค่ะเอาหน้าใกล้ๆกล้องได้ไหมจ๊ะมามามา
กูดูไพ่ไม่ออกกูมองไม่เห็นนะ
โต๊ะสองส
คนสเต
จุบอ
เตทลุง
ตไปแล้ว
บอบอบอเอสวบ
กินเต
เอส็วบเอ
ม
เรียบร้อยยกมือ
สวอึงด
สวัสดีครับ
เย้
อ
ท่านท่านครับแสนเดียว
เย้
สามสองสามครับท่าน เฮ้ยอย่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งหันหน้าทางนี้หันคุยก่อนคุยก่อนหันหน้าตรง
อะไรไหมผมเปิดเปิดประตูอยู่ผมเปิดกระเป๋าอยู่
ไปไหนประตูไหน
เปิดกระเป๋าอยู่
อ๋อ
เอาเลขอะไรเลขอะไรเลขอะไร
ฮะครับ สามสองสามครับสามสองสาม
เลขเจ็ดห้าเจ็ดครับ
สามสองสามครับ
อืมเนี่ย
เอาทำไมห้าหมื่นนะครับแล้วอีกห้าหมื่นนะ
อีกห้าหมื่นเดี๋ยวเราไปตัดสินกันที่ table tennis เพราะว่าผมเล่นผมไม่ผมเล่นเกมผมเล่นผมเล่นเกมคุณแล้วนะ
โอ้โห เล่นปิงปอง ผมเล่นไม่เป็นนะปิงปองอ่ะ
คุณต้องเล่น คุณต้องเล่นเกมผมเอ้าผมก็เล่นไม่เป็นอันนี้ก็เราก็ต้องหยวนหยวนกันดิ
คุณต่อได้ไหมล่ะ
ต้องอะไรเงี้ยก็เล่นพอๆกันนั่นแหละ
อ่ะห้าหมื่นเล่นปิงปองเหรอสิบห้าเกมเหรอ
อ่า ไม่สิบห้าสิบห้าลูกมันมีเกมเดียวสิบห้าลูก
อ๋อสิบห้าลูกเล่นยังไงวะเนี่ย
อืม
คือผมเห็นไม้ปิงปองใช่ไหมผมสะบัดไม้ปิงปองไปทางไหน
ก็สะบัดแบบว่า
คือไปตามลูกเหรอ
ตามลูกดิ
สะบัดแบบสะบัดแบบว่าชีวิตจริงอะสะบัดชีวิตจริงแหละแบบปักปัก
สะบัดตามลูกเลยใช่ไหม
กูว่าคู่นี้เดือดไอเตอร์เพื่อน
ใช่ครับ
อ่าได้
ต้องต้องออกไปนะครับออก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 โดนหน่อยคนคนที่ไม่เล่นไม่ใช่ไม่ใช่คนหมายถึงคนที่ไม่ได้เล่นอ่ะ มันไอ้นี่มัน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 บั๊ก
เหยียบโต๊ะดีหรือของหลุดตัว
อ่ะกด E กด E กด E
กด E อ่าโอเคครับ
กด E กด E ครับ อ่ะแล้วคุณก็ตั้งว่าคุณตั้งตรง
เห็นแล้วครับ
speed ว่า normal
normal
อ่า normal
speed slow normal ครับ
อ่าแล้วแล้วก็ปรับแล้วก็ปรับไอ มันจะมีแบบว่ามีสามแต้มกับสิบห้าแต้มอ่ะเปลี่ยนเปลี่ยนจากสามแต้มเป็นสิบห้าแต้ม
อ่ะปรับ สามสี่ห้าอ๋อตัวเลขสิบห้าอ่ะครับ
อ่าอ่า มามามา
มีเขียนลูกบอลเทนนิสบอลอ่ะอันนี้ถูกต้อง
เทนนิสบอลถูกแล้วครับเทนนิสบอลถูกแล้ว เอ้ยใช่ป่าวะ
ไปผมดูก่อนมีปองปองนี่คือลูกปิงปองปะ
ใช่ป่าวะแชท อ่าปองบอลปองบอลนะปองบอล
อ่ะครับ อ่า
แสนหนึ่งได้ไหมขอแสนหนึ่งได้ไหม
โอ้ยห้าหมื่นก่อนห้าหมื่นก่อน
อ่าห้าหมื่นก็ได้ห้าหมื่นก็ได้อ่ะมามา
อันนี้มันเล่นอ๋อนี่เราเลือกเงินได้เหรอ stake เนี่ย
ไม่ไม่ไม่เงินมันเลือกได้แค่นั้นนะ
อ๋อเงินเริ่มพันเดิมเหมือนเดิมแต่เรา
ครับ
ใช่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 ครับใช่ครับ
จ่ายสดกันใช่ไหมครับ อ่าได้
อะไรนะคะ
เอ้ายังไง
ก็ดีค่ะเรียกอะไร
แล้วก็กดเอ่
ready
เลขอะไรหรอแป๊บนึงนะ
อมันมีสักอันอ่ะที่มัน ready อ่ะใช่ใช่ ready อ่ะ
อ่ากดแล้วครับ
อ่าเนี่ยเริ่มนี่เริ่มแล้วมามา
อ่าแล้วแล้วเริ่มไงอ๋อมาแล้วมาแล้ว
นะไอ้เหี้ยอาคมโดนกูแดกหน่อยวะ
เอาแล้วไง
เลขสามสิบสองครับ
อืม
อ้าว เอ้ย ก็ได้นี่หว่า
หนึ่งหนึ่งครับพี่ตอนนี้ อ่าสองหนึ่ง
ขนลุกเลยกูชนะแน่
ลุงลุงห้าหมื่นฟรีลุง
เอ้ยโอ้โห
อืม
ไวจัด
เอาดิ
ตึงจัดอะ
ตีตื้น สุดดำกับสุดขาวเอาไงวะ
ตึงจัด
เอ้ยมันมันมัน
คู่นี้
เอ้ยทำไมมันเป็นอย่างนั้นน่ะทำไมลูกเป็นอย่างนั้นนะครับ
เอาดิ
<laughs>
เอาพี่ไม่ตีอ่ะมันได้สาม
ลูกมันเด้งมัน
อันนี้เป็นลูก
เลยเนี่ย
โต๊ะสองทีอ่ะ
สูตรใช่ไหมครับพี่
ลูกสูตรครับลูกสูตรครับเป็นลูกสูตรครับเป็นลูกสูตร
เอาไหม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 
มีสูตรด้วย
พวกแบบว่าไม่ตีไม่เก่งอ่ะพวกแบบว่าสายตาสั้นๆพวกก็ยุคเกษียณอะไรเงี้ยก็ตีพวกสู้ผมไม่ได้หรอก มา
เอาดิ
โอ้
สี่สองเขาตอนนี้
เอ้ยอ่า
เอ้ย
ไอ้ มันจับใจมันจับยากอ่ะมัน
โอ้พี่ห้าแล้วเนี่ย
เฮ้ยเอ้ยไม่
ลุงลุงไหวไหมลุง
ตีไม่โดน ใจเย็นใจเย็น
เติมเอ็มร้อยหน่อยมั้ง
เฮ้ยโห จะสกอร์เท่าไหร่แล้ววะ
ห้าหกแล้วพี่เฮ้ยหกแล้วพี่
ยังยังเครื่องยังไม่ร้อนเครื่องยังไม่ร้อน
พี่สะบัดแรงๆดิ
โอ้โหเอ้ย
เฮ้ย
เหี้ยเมาไม่ถึง
มาละ
อันนี้ สามหก
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ยเจ็ดแล้ว
ใจเย็นใจเย็นสิบห้าตา
จอดจอด
โอ้ยมันตียากไอ้ลูกเนี้ยมันตีไงวะ
เย้ เฮียมันไหวกูไม่ไหวแก่เนี่ย
ลูกสูตรลูกสูตร ไอเตอร์แล้วมึงทำอะไรตอนอ่ะ
โอ้
ไม่ทำอะไรอ่ะ
แล้วมึงทำอะไรตอนเนี่ย
ก็
มันต้องขยับไม้ไปใกล้ๆใช่ไหมเอาไงวะ
ฟาร์ม ฟาร์มเสร็จก็ลง โป๊กเกอร์
ฟาร์มเสร็จลงโป๊กเกอร์
เออ เอา
เย้
เฮ้ย
อีกทีโป๊กเกอร์กูอะ
อุ้ยไอ้เหี้ยไวจังอุ้ย
เฮ้ยสิบเอ็ดแล้วว่ะหูขาดอ่ะ
เย้มาดิ อื้อ
กูยังดีใจไม่ถึงสิบนาทีเลย
อื้อ
อืม
อืม
เอ้ย
เนี่ย ไหวเปล่า เฮ้ยไหวเปล่า
ทำลายสมาธิเอ้ยไงลูกสูตร
เอ้ยเฮียแม่งเล่นไวว่ะ
สายไปแล้วสูตรตอนนี้ ยัง
ไหวเปล่า
ออกไป
เฮ้ยทีซีมันมีรุ่นเกษียณกี่เกษียณวะเนี่ย
ตบ
มันแก่มันมีแก่กี่แก่วะแก่อาคมกับแก่โนปะเนี่ยไหวปะเนี่ย
เอ้ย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 หลงหลงหลง
หลงอะไรครับหลงอะไร
ไอ้หลงหลง
หลงอะไร หลงอะไรหลงอะไร
ไปดิ ไปดิ
หลงอะไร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 ไหวเปล่าสายตาสายตา
ว่า ว่าไปดิ ใช่
สายตา
หรือเพราะกูใส่แว่นดำวะ
เนี่ย หมดนี่นะหมดนี่นะครับ หมดนี่กันนะ
ฮะ
รู้นะว่าใครรุ่นใหญ่ปิงปอง แห่งแฟมิลี่อะ
ได้ได้ได้
ปิงปิง
หายกันหายกันหายกันครับ
ปิงปิงแม่ปิงปองเนี่ยไม่ค่อยอยากจะตีหรอก
โอ้โห
พูดตรง เอาอีกไหมเอาอีกไหม
ฮะไม่ไหวไม่ไหวอันนี้ยอมนี่ยอมผมยอม
ไงอ่ะ ไงอ่ะ
เอาผมถนัดอย่างเงี้ยผม <laughs> ผมถนัดซ้ายกับขวาเลือกเลย ดูหน่วยก้านแล้วคุณนี่สูสีว่ะ
ตีในเกมเหนื่อยนอกเกมว่าเฮียแปลกว่ะ เฮีย เอ้า มาจากไหนวะเนี่ย ไปเก็บก่อน
Hey, you win some, you lose some.
อืมเอาลุกหมดขอเล่นได้ไหม
เอาเอาเอาแป๊บนึงนะลองนี้ก่อนนะ
Come back later.
อ่ะ
จะไปเยอะไหมเอาไปเอาไป
ทำอะไร ไม่เล่นเหรอตัวอีว่าง
หนูมีเรื่องจะถาม
ถามว่าอะไรครับ
ไอ้แป๊บนึงได้ไหม
อ้าวอีกแล้ว ทำไมต้องมีรับลมคมในกันตลอด
เขาบอกว่าการพนันไม่เคยทำให้มึงรวยนะเว้ยเพื่อน
เอามึงคิดว่าสองแสนออินกูจะได้
อ้าวได้หมดอ่ะได้หมดโต๊ะอ่ะ
เอ้ได้หมดอ่ะจัดไปเอามามา
ครับ
Welcome back. Miss me?
อ่า
ไหน
อ่าใช่ถูกต้อง ถูกต้อง ไม่ปกติวงมัน
ไม่เมื่อกี้เราเล่น ห้าสิบเค ก็ถูกแล้วไงก็เราก็เสีย ห้าสิบเค ไงไม่ถูกเหรอ
Don't think about it too much. Play's yours.
ถูกต้องเนี่ยถามเนี่ยมันก็อยู่นี่ไง ใช่
คือแปด ถูกไหม
Yes sir
เมื่อกี้เมื่อกี้ผมได้ ห้าสิบเค คืนมา
แปดร้อยวิหลังคือเราไม่สามารถ
ก็เราหายกันไงครับ
ถูกไหม
ไม่แต่ว่าผมกิฟให้ลุงไปนะเมื่อกี้
ฮะ
กิฟไปให้ห้าหมื่น
ผมได้มาแสนหนึ่งไงแล้วผมก็เสียเสียผมได้มาห้าหมื่นใช่ไหมแล้วอีกห้าหมื่นก็เล่นอันนี้ไม่ใช่เหรอ ก็เท่ากับเราหายกัน
แปลว่างี้ไม่หายดิแปลว่างี้ผมก็ยังติดค้างอยู่ดิห้าหมื่น
บนพาหนะของตัวเอง
ใช่เท่ากับผมได้กำไรห้าหมื่น
ลุง
ครับครับ
ค่าค่านั่งผมอ่ะ
นั่งไหนวะ
เมื่อกี้เนี้ยสองหมื่นห้าไอดีสิบสอง
ใช่เปล่าก็แทงถูกไงเองต้องจ่ายลุงดิ
ตลกแล้วลุง
It's your play.
เหลี่ยมคนแก่
ก็ที่บอกว่านั่งด้วยไง
ก็นั่งด้วยก็คือมึงไปกับเขาไม่ได้ไปกับกูนี่
อ่ะ
มึงกินเงินกูหรือเปล่าหรือมึงกินเงินเขา
คมเพื่อนก็เขาเขาโอนให้มึงครับคมเพื่อน
โอนใช่ไง
เพื่อนแล้ว
มึงก็ต้องแบ่งกู
เล็กลุงอยู่ตอนแรกยังลุงอยู่เลย
ไม่ใช่ก็มึงบอกนั่งด้วยไงนั่งด้วยก็คือนั่งกับเขาไม่ใช่เหรอกูก็เล่นกูก็รับไงสองหมื่นห้าไงนี่กูยังไม่เก็บตังค์เลยนะเนี่ย
ไม่ฮะมันจะเก็บตังค์ผมได้ไง
เอากูได้ไง
เลย
นี่ถามถามคนเสียดิคนเสียอยู่ข้างๆกูเนี่ยเนี่ยคนเสีย เขาเสียตังค์หมื่นเนี่ย
ไม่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 ห้าหมื่นผมมาลุง
ก็ห้าหมื่นก็เราเล่นปิงปอง
ไม่ไม่เอาดิเราไม่เราหายกันก็คือต้องเอากิฟต์ให้ผมห้าห้าหมื่นคืนไง
อ้าวแล้วผมได้แสนหนึ่งอ่ะผมก็คุณให้มาห้าหมื่นคุณติดผมห้าหมื่นไง
ไม่ใช่ผมบอกผมเล่นก็เกมมันก็จบไง
เดี๋ยวนะแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องคุยทีละคนงงแล้วเนี่ยคือผมได้ผมได้ตรงเนี้ยได้โต๊ะตรงเนี้ยแสนหนึ่งใช่ไหมคุณจ่ายผมห้าหมื่น
ผมบอกว่าอะไรผมบอกว่าเล่นปิงปองเดี๋ยวเราจะหายกันไหมเราผมเอาหายเพราะว่าผมมาให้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 ลุงไปห้าหมื่นใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
แล้วผมก็พูดไปว่า ผมขอเล่นปิงปองเนี้ยอีกห้าหมื่นแล้วก็เล่นหายกันได้ไหมแล้วผมหมายถึงว่าเอาห้าหมื่นนั้นคืนด้วยนะ ผมพูดไปแล้ว
ทำไมคุณไม่บอกเล่นแสนหนึ่งเล่า
ไม่ได้ครับผมจะพูดให้งงทำไมแสนหนึ่งอะ
อ้าวก็ถ้าเล่นแสนหนึ่งผมติดคุณติดผมห้าหมื่น
ไม่ผมบอกว่าผมมาผมเอาห้าหมื่นเอานั้นห้าหมื่นแล้วก็หายกันอีก
ตายแล้วเนี่ยตายเลยอย่างนี้ตายเลย
เอาคมคมคมเหลี่ยมเหรอ คมเหลี่ยมปะเนี่ย
จะเหลี่ยมได้ยัง
คมไม่เรียกลุงไหมเนี่ยคมจะให้เรียกลุงไหม
ได้
คมเหลี่ยมเหรอ
ได้ได้เออไม่ได้เหลี่ยมแต่คุณ
คมมาเลยคมมาเลยโอนด่วนเลยสามสี่หกคม สามสี่หก
อะไร เล่นปิงปองแสนหนึ่งใครก็จะเล่นกัน
ห้าหมื่นมีเขาเล่นกันเป็นล้านรายการนึงอะ
จริง ใช่เหรอนี่ก็ผมไม่ได้อะไรเลยดิ
เอ้าก็แพ้ก็จะได้อะไรก็บอกว่ามันห้าหมื่นห้าหมื่นบวกกับอีกห้าหมื่นเป็นอะไรเป็นหายกัน
แสน
เออเนี่ยทำไมผู้หญิงเขายังไม่งงเลยเฮ้ยคมงงอะไรวะคม
อะไร
คมงงอะไรเนี่ย
ไม่ใช่ฟังอ่ะพวกเองพวกเองเงียบก่อนพวกเองเงียบก่อนฟังก่อนดิฟัง คือแรกเล่นอย่างเงี้ยสองเกมชนะสองเกมได้แสนหนึ่งใช่ไหมพอเสร็จปุ๊บอ่าเนี่ยเขาเขาสูตรขายแล้วเขาจ่ายมาห้าหมื่นใช่ไหมจ่ายมาห้าหมื่นเสร็จปุ๊บอ่ะก็ติเท่ากับลุงอ่ะยังยังยังได้ห้าหมื่นถูกปะลุงก็เลยบอกอ้าวแล้วอีกห้าหมื่นว่าอ่ะหมื่นเดี๋ยวเราเล่นปิงปองกัน เขาก็ชวนไปเล่นห้าหมื่น ก็เลยไปเล่นอ่ะ
งงไหม
แล้วมันจะเสียแสนหนึ่งได้ไงวะก็เล่นห้าหมื่น
ผมบอกว่าห้าหมื่นผมเล่นตาละห้าหมื่นของปิงปองถูกไหม
อ่าใช่
ปิงปองห้าหมื่นแต่ว่าถ้าผมตีไปเนี่ยผมขอหายกันนะเพราะว่าผมมาติดนี่ผมมาโอนไปอีกห้าหมื่นใช่ไหมผมให้ไปห้าหมื่น
อ่าหายกันก็คือหายกันที่มาติดผมไง
ก็ใช่ไงก็และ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 ได้ผมเท่าไหร่
ให้ทำไมอ่ะก็หายกันไง
ไม่ใช่จะหายกันอะไรเนี่ย ก็โดนไปแสนหนึ่งถูกไหม
ใช่
โดนไปแสนหนึ่งแต่ผมผมคิดไปห้าหมื่น
งั้นงั้นเราตรงกลางตรงกลางได้ไหมมันมันตอนนี้คือมันเคลียร์กันไม่ลงตัวตรงห้าหมื่นใช่ไหม
ไม่ทันแล้วลูก
ไม่ใช่ไม่ใช่
โยนโยนสดไปแล้วโยนสดไปแล้วหมดแล้วห้าหมื่นตอนเนี้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ก็ตาโยนแม่เขาใช่ไหมแล้วตอนนี้มันเคลียร์กันเข้าใจไม่ตรงกันแล้วก็แบ่งกันคนละครึ่งคนละสองหมื่นห้าแล้วก็แยกย้าย
ไม่ได้มันตังผมมันจะให้ไปได้ไงมันตังผมไม่ใช่ตังคม เฮ้ยคมละลูกหลานเหลี่ยมตาคมแล้วเนี่ยคม
เราก็แบ่งกันนี่ห้า
ไม่ได้เหลี่ยมเด็กมันถูกเด็กมันมีเหตุ
ลูกหลานเริ่มเหลี่ยมตามคมแล้วนะคมต่อลูกหลานไงเนี่ย
ไม่ไม่ใช่ก็ในเมื่อมันเคลียร์กันไม่ลงตัวทุกอย่างมันก็แบ่งครึ่งกันแล้วก็แยกย้ายไงจะได้ไม่ต้องมา
ตามหลักอ่ะเนี่ยต้องบวกอยู่ห้าหมื่นอ่ะถูกแล้วเว้ยเพราะว่าได้หนึ่งแพ้ปิงปองห้าหมื่นก็ต้องเหลือห้าหมื่น มันต้องคืนมาห้าหมื่น ถูกปะล่ะ
คมงงอะไรอ่ะคมงงอะไรอ่ะ
เฮ้ย
เสียเอาฟังนะคมคมฟัง
ตัวเลขคิดไวเลยเนี่ย
คมฟัง
อ่าฟัง
เสียที่บาคาร่าเสียที่โต๊ะโป๊กเกอร์ห้าหมื่นกิฟไปให้ห้าหมื่นถูกไหม
ไม่ใช่เสียแสนนึง
อ่าเสียแสนนึงกิฟไปให้ห้าหมื่น
อ่าถ้าเกิดเหลือห้าหมื่น
แล้วผมมาพูดกับตรงโป๊กติงปองกับลุงคมว่าอะไรผมบอกว่า
ว่า
ผมขอเล่นตาละห้าหมื่นแต่ว่าขอหายหายกันได้ไหมตาละห้าหมื่นนั่นคือผมเอาเงินสด
ตาละ
ของผมคืนแล้วก็หายกันอีกห้าหมื่นที่ผมยังไม่จ่ายที่ผมซื้ออ่ะ
อ่าเหลี่ยมกูแล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ยคำเนี้ยคำว่าตา
เหลี่ยมอะไร
ห้าหมื่นแล้วหายกันได้ไหมเนี่ยมันคือห้าหมื่นไง
เอาอีกเกมไหมอีกเกมไหมจะจบไหม
โดนดิก็รู้อยู่ว่าสู้ไม่ได้
เอาก็เอาลูกหลานลูกหลานเหลนโหลนเนี่ยเอาไหม
พรุ่งนี้ไม่น่าจะเล่นเป็นหรอกเออเขาเล่นไม่เป็นหรอก
หนูเล่นไม่เป็น
เก่งอีกแล้ว
พี่เล่นกระโดดกบกับหนูไหมล่ะ
อะไรวะกระโดด
มันมีไหมมันมีไหม
มันมีท่าสไปเดอร์แมนน่ะท่าสไปเดอร์แมนน่ะแต่เป็นท่าอย่างเงี้ยเดี๋ยวแป๊บนึง
ไม่อันนี้ก่อนคุยเรื่องธนาคารยังไม่จบเลย
เอองั้นเดี๋ยวแป๊บนึงหนูคุยเรื่องธนาคารแป๊บนึงคือหนูที่หนูถามตาคือว่าธนาคารมันจะมีวง cooldown สองวงใช่ไหมก็คือว่ามันจะขึ้นรอบแรกก็คือเตรียมพร้อมเล่น
วงแรก
ธนาคาร
เข้า
วงแรกอย่าเพิ่งเข้าเข้าวงสองโอเคเดี๋ยวส่งหลักฐานไปลุง
เ
ส่งหลักฐานเลยพี่
ลุงเบอร์อะไรลุง
อย่าส่งมานี่ดิส่งมานี่นี่ก็ต้องทำงานดิส่งให้คนอื่นมั่ง
เอาแล้วตาไม่ทำงานหรือยังไงอ่ะก็